5 นาทีฝึกสมองที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สมองของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเขียนโปรแกรมในอดีตของเราส่วนใหญ่ จะเดินโปรแกรมเข้าไปในระบบร่างกายของเรา ซึ่งจะทำให้เราติดอยู่กับการรับรู้และพฤติกรรมที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งกำหนดเส้นทางประสาทของเรา การเชื่อมต่อภายในสมองที่ยิงตามโปรแกรมเหล่านี้ และการกระตุ้นที่พวกเขาได้รับ แต่ถ้าการเชื่อมต่อเหล่านี้กำหนดรูปแบบในชีวิตของเราที่เราไม่ชอบ พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างรูปแบบใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้และพฤติกรรมใหม่ๆของรูปแบบเหล่านั้น แต่บางคนก็ขัดขวางความก้าวหน้าของเราต่อสิ่งที่เราต้องการ พวกเขากำหนดความสัมพันธ์ของเรากับทุกสิ่งที่เราประสบในโลกของเรา และหากสิ่งที่ไม่เป็นอุดมคติเกิดขึ้น มันจะเป็นเพราะรูปแบบการรับรู้ที่เราได้พัฒนามาจากอดีต เช่น ถ้าคนเราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเงินไม่พอใช้ได้อย่างไร ก็เป็นทางเดินประสาทที่ถูกสร้างขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน มักจะปล่อยให้บุคคลนี้มีการรับรู้และมีความเชื่อในความขาดแคลน และการจำกัด ในด้านอื่นๆของเหรียญ ถ้าบุคคลมุ่งเน้นไปสู่ความสุขอย่างต่อเนื่อง ผ่านความคิดและความรู้สึกของพวกเขา พวกเขาเสริมสร้างเส้นทางประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุข และสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาครอบงำจิตใจ ทุกความคิดและความรู้สึกของเราสามารถที่จะเสริมสร้างเส้นประสาทที่เราฝึกจิตเป็นเวลา 5 นาที ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ สมองคุณจะไม่เหมือนเดิมและจะพัฒนาขึ้น สิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นความจริง เป็นผลให้เราแผ่คลื่นความถี่การสั่นที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อของเรา และดึงดูดสิ่งที่ตรงกับความเชื่อเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เราแต่ละคนมีโอกาสที่จะสร้างวิถีประสาทใหม่อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผ่านความตั้งใจและการกระทำของเรา กระบวนการต่อไปนี้จะช่วยให้คุณพัฒนาเส้นทางประสาทใหม่ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ ขั้นตอนที่ 1 หลับตาและหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ 2-3 ครั้ง เพื่อผ่อนคลาย วางมือข้างหนึ่งไว้บนหน้าผาก โดยให้ฝ่ามือแนบกับผิวหนัง อีกมือหนึ่งวางไว้บริเวณด้านหลังศีรษะ โดยเอาฝ่ามือแตะหนังศีรษะ บริเวณด้านหน้าของสมองใกล้หน้าผาก ซึ่งเป็นส่วนของสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่ในการจัดการองค์ความรู้และการเคลื่อนไหวในโลกของจักระ มันแสดงถึงศูนย์กลางการทำงานทางจิตวิญญาณของตาที่3 ซึ่งควบคุมจินตนาการที่สูงขึ้นและสัญชาตญาณ ที่ด้านหลังของศีรษะคุณเป็นพื้นที่ของสมองที่เรียกว่าสมองส่วนหลัง ซึ่งโดยหลักแล้วสมองส่วนนี้รับผิดชอบในการมองเห็น โดยการวางมือในท่านี้คุณกำลังส่งพลังงานอันละเอียดอ่อนเข้าสู่สมองและจักระตาที่3 พลังงานอันละเอียดอ่อนเหล่านี้คือการสั่นสะเทือน หรือการฝึกหายใจ 5 นาที ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณหลังจากนี้ สมองของคุณจะไม่เหมือนเดิม รูปแบบการเต้นของชีพจรจากมือของคุณ ที่จะเพิ่มพลังงานให้กับสมองส่วนนี้ของร่างกายคุณ ขั้นตอนที่ 2 มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณอยากจะให้ปรากฏออกมา เรียกมันเข้าไปในจิตใจของคุณด้วยรายละเอียดที่มากที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้ ตัวคุณเองสัมผัสวัตถุนี้ และสัมผัสถึงเนื้อสัมผัสของมัน มันมีเสียงหรือไม่ พลังงานเป็นประเภทใด และคุณใช้เวลาสักครู่เพื่อเชื่อมต่อกับมัน ขั้นตอนที่ 3 เริ่มระบุชื่อของวัตถุชิ้นนี้ออกมาดังๆ เช่นหากเป็นรถที่คุณเลือกให้ปรากฏ คุณอาจจะพูดว่ารถเบนซ์สีดำรุ่น CLA ปี 2022 พร้อมเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้ แสดงลักษณะทางกายภาพ ประมาณ 5 รายการ ระบุลักษณะเพิ่มเติม ชื่อวัตถุนั้นออกมาดังๆหลายๆครั้ง โดยให้อำนาจ ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาที ขั้นตอนที่ 4 หลังคุณพูดชื่อวัตถุออกมาหลายๆครั้งแล้ว คุณอาจจะสังเกตเห็นว่า คุณสามารถระบุอารมณ์ความรู้สึกได้ในขณะที่สังเกตมัน ให้ชื่อกับอารมณ์นี้ เช่น มีความสุข ตื่นเต้น หรือสงบ ประมาณ 1-4 อารมณ์ ให้แสดงอารมณ์เหล่านี้ออกมาเป็นระยะเวลาประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาที และรู้สึกว่าคุณรู้สึกอย่างไร เมื่อคุณพูดเพราะอารมณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากที่สุด อาจจะแสดงออกถึงรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณ ขั้นตอนที่ 5 ใช้เวลาสักครู่เพื่อพูดออกมาดังๆว่า นี่คือความจริงใหม่ของฉัน และฝึกหายใจ 5 นาที ที่จะเปลี่ยนคุณหลังจากดูคลิปวิดีโอนี้ สมองของคุณจะไม่เหมือนเดิม ความเป็นจริงใหม่ของคุณจะได้เริ่มปรากฏขึ้น คุณสร้างความมุ่งมั่นในใจของคุณที่จะเริ่มสร้างความเชื่อใหม่ว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่แล้ว ซึ่งคุณเลือกที่จะแสดงออกมา คุณกำลังประกาศว่ามันเป็นจริง และสมองจะทำงานเพื่อเริ่มต้นกระบวนการของขั้นตอนที่ 6 โดยที่มือของคุณยังอยู่ทางด้านหน้าและด้านหลังของสมอง ลืมตา และคิดถึงการปรากฏของสิ่งของใหม่ของคุณต่อไป และมันทำให้คุณรู้สึกอย่างไร จดจำภาพและความรู้สึกที่เกิดขึ้นนี้ เมื่อทำเช่นนี้ หลังจากนั้น ให้ศีรษะของคุณนิ่ง ขยับตาไปทางขวา ไปทางซ้าย หลายๆครั้ง ครั้งละประมาณ 10-15 ครั้ง ซึ่งขั้นตอนนี้ เป็นกระบวนการที่จะไปกระตุ้นทั้งสมองในส่วนของซีกซ้ายและซีกขวาไปพร้อมๆกัน เมื่อสมองทั้งสองข้างทำงานร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงกัน ผลที่ได้จะมาก มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันจะล็อกข้อมูลที่คุณเพิ่งได้ทำแบบฝึกหัด 2-3 นาทีต่อวัน เป็นเวลาอย่างน้อย 30 วัน ในการทำเช่นนี้ คุณกำลังสร้างการออกแบบภายในใหม่ และเส้นทางประสาทใหม่สำหรับการรับรู้และพฤติกรรมใหม่ ด้วยความทุ่มเท คุณจะเริ่มคิดมากขึ้นเกี่ยวกับความคิดที่สอดคล้องกับการแสดงออกนี้ และความคิดเหล่านี้จะสนับสนุนคุณในการสร้างความเชื่อใหม่ที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณแสดงออกมา เมื่อคุณเริ่มดำเนินชีวิตตามความเชื่อใหม่เหล่านี้ คุณจะมีพลังงานใหม่ และความถี่ในการสั่นสะเทือนใหม่ เริ่มดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมาให้กับชีวิตคุณ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอดีๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ